นึกว่าข้างนอกจะไม่มีเสียงเพลง <laughs> มีเสียงเพลงเหมือนเดิม คนเราจะเข้า Stockholm ไปดูงานไทยกันเนาะก็เอ่อ
ครับ
แวะกินในนี่ก่อน <laughs> พอกว่าจะไปถึงหิวพอดีแล้วล่ะ
ครับ
แล้วคนเยอะด้วยต่อคิวนานอีกอาหารอาหารไทยอะไรพวกนี้เนาะ เราก็เลยแบบว่ามานั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อน ก่อนจะไป เออ แหละ รอจ้ะสั่งแล้วรอเดี๋ยวให้เข้ามาเสิร์ฟ นั่งข้างนอกอากาศดีวันนี้เท่าไหร่กี่องศา
ไม่ สิบสาม ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามองศา เออ บรรยากาศ ช่วงนี้จะเห็นแม่พากย์เสียงอยู่บ่อยๆนะทุกคน เพราะว่าไปที่ไหนก็มีแต่เสียงเพลงเนาะ เอ่อทำคลิปก็ติดลิขสิทธิ์เนาะไม่ได้เงินเนาะทุกคนก็อ่ะ <laughs> ทนฟังในเด้อพี่น้องจ้านั่นล่ะเอ่อก็ก่อนที่จะเข้าเมืองหลวงเนาะที่มีงานไทยวันนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ นี้เนาะทุกคนงานไทยสองวัน ก็เราก็กินมื้อเที่ยงรองท้องก่อนคือแม่นะหิวข้าวไงทุกคนมื้อเช้ามื้อเช้านะกินข้าวโอ๊ตไปกับกล้วยไปแล้วมันไม่ไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่แต่ก็ต้องกินนะทุกคนเออ แม่ก็เลยแบบว่าชวนลูกๆมากินแฮมเบอร์เกอร์สักนิดหนึ่งก็ได้นักเก็ตไก่กับแฮมเบอร์เกอร์จ้ะ สั่งอย่างละนิดละหน่อยจ้ะทุกคนจ๋าเพื่อกินรองท้องเผื่อได้มี เผื่อได้ไปกินที่งานไทยด้วยแต่คงแบบว่างานไทยก็คนเยอะทุกๆปีนั่นแหละจ้ะก็คือเราห่างหายงานไทยไป สองสาม ปีหลายปีอยู่เหมือนกันจ้ะทุกคนจ๋าก็ไม่ได้ไปเลยปีนี้ว่าเออหยุดอะไรพร้อมกันหมดทุกคนก็เลยอ่ะไปเที่ยวงานไทยใน Stockholm แต่ตอนนี้ขอกินก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่า หิวอีหลีจ้ะทุกคนจ๋านั่งรถจากอุปซอลาเข้าไปในเมืองหลวงนี่ก็ประมาณ เกือบชั่วโมงอ่ะทุกคนเกือบชั่วโมงตีไปสักหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เออแล้วก็ จากที่เราจะจอดรถคือรถจะเต็มมากที่จอดก็จะหายากนิดนึงอ่ะก็เลยแบบว่า เอ่อก็จะเดินกันอีกนะวันนี้ <laughs> เดินกันอีกปะเดินไปจ้ะทุกคนเพราะว่าอ่า อ่าดูแล้วก็แบบว่าไอ้ที่จอดรถใกล้ๆก็คงจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออนั่นแหละก็ เอ่อมื้อเที่ยงนี้พอบ่กินน้ำจ้ะมีมีข่อยกับสองหนุ่มกิน <laughs> ก็เอ่อ กินง่ายๆไปจ้ะ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อเนาะทุกคน
Den går här i skogen, jag ska gå ner. Men det går bra.
เป็น ถ่ายได้ทำไมจะถ่ายไม่ได้
Bror, du får gå på andra sidan, bror.
ตอนนั้นเน็ตรีบตาไม่ใช่ค่ะ
Så.
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานไทยนิดนึง
ครับ
ดูว่าเขามีอะไรขายมั่ง เออ เพราะว่าวันนี้อากาศ ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา
ครับ
ก็อากาศร้อนดี
อืม
ตรงนี้เป็นแม่น้ำ
นี่ทุกคน
เป็นน้ำ เป็นที่จอดเรือ
ครับ
เรือก็เป็นร้านอาหารอะไรประมาณนี้
ครับ
เออ วิวดีจ้าทุกคน ไป ฮะ เลิกเคบับ
เราเดินใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนได้ยินเสียงเพลงแล้ว <laughs> ตรงนี้ทุกคนทุกๆปีก็จะมีดอกเชอรี่ที่เอ่อในปีไหนนะที่เราพาทุกคนมาดูอ่ะเออแต่ปีนี้เราไม่ได้มาดูทุกคนเออตอนอ่าฤดูใบไม้ผลิเนาะคือไม่ได้มาดูเลย คือตรงนี้จะสวยมากแล้วดอกสีชมพูสวยซากุระหน้าหนาวไงทุกคนเออบริเวณนี้แหละที่เขาจัดงานเนาะเรามาเข้ามาถึงในงานแล้วทุกคนเขาก็ตรวจสัมภาระนิดนึงพวกกระเป๋าเป้พวกกระเป๋าอะไรต่างๆเนาะทุกคนเพื่อความปลอดภัยในการเข้างานเนาะนั่นแหละ
ผัดกะเพรา
โอ้โห
ผัดกะเพรา
โอ้หอมดีมั้ย
เดินจ้ะจามจามกันทั่วหน้าเลย
จามผัดกะเพรา
โอ้ยมีน้ำนี้ด้วยกินไหม กินน้ำนี้ไหม ยัง ดูน้ำนี้ก่อนแม่อยากหิวน้ำอ่ะ
Men jag ska ha
ลองดู
Okej, vi, vi mixar. Du, du tar den sidan, jag tar den här sidan.
ใกล้
Du, du lyfter på sakerna och jag rör. Okej.
ๆชิม
Jag
อืม
Och det var god va?
เหรออร่อยใช่ป่ะ
Alex เขาบอกแม่ว่าแม่ ผมชอบความเป็นไทย ชอบอาหารไทย ชอบเครื่องดื่มไทย <laughs> ชอบคนไทยเขาว่าอย่างนี้เนาะเขาไปเห็นงานไทยอีกรอบหนึ่งก็พาไปตั้งแต่เด็กๆเนาะทั้งแมทธิวทั้งอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนั้นเขาก็ตื่นเต้นเหมือนเด็กๆไงแต่ตอนนี้เขาแบบ เขาพูดไทยได้เขาสื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบทุกคน มีของขายหลายอย่างแต่ดูดูแล้วนะทุกคนก็คือ โอเคแหละเครื่องดื่มก็ขายดีเนาะเพราะอากาศมันร้อนแล้วก็เป็นส้มตำพวกนี้เนาะทุกคนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือคนไทยขาดไม่ได้เลย
สตรอเบอรี่ใช่ไหมยัง
I make it called spa.
เลือกเลยจ้าราคาเดิมไม่เปลี่ยนนะคะกะเพราหมูกรอบเลยจ้าราคาเดิมกันเลยหนมเบื้องไม่จ้าไปเลือกกันก่อนได้เลยจ้า แวะเลือกกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ มันแป้งมันไม่สุก
มันต้องมา <laughs>
ชิม ชิมเลย snow snow เออ
Åh, de var varm.
แกะอย่างเงี้ย
Aj, ja, det var varm.
เล่นเกม ก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือ มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
อะไรไหมมีก๋วยเตี๋ยว
ใช่
Oh my god มีก๋วยเตี๋ยวปอเปี๊ยะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู
ไก่ทอด
นี่
รสไก่
อืม ก๋วยเตี๋ยว นี่ขายอะไร อ๋อ ขาย ขายกับข้าวไทยๆ ตรงเนี้ย อยากกินไหม ซีฟู้ดผัดไทย
Ja, du kan få sånn bøtte med alt.
ใช่ใช่ อันนี้เป็น อะไร เออเอาน้ำไหม รถราง ชื่อปลาออกมาแล้วนะทุกคน ไป เดิน
Jag tänkte kasta mig från
หาสี่ด้าหาสี่ด้า เราเดินออกมาจากงานไทยแล้วทุกคนเพื่อพรุ่งนี้เรามาใหม่ใช่ไหม
ครับ
เอ้ย เพื่อพรุ่งนี้เรามาใหม่
หลี
เออ
คิวบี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 
เพิ่งไปลงเรือมาก็มาเห็นเรืออีกแล้วทุกคน <laughs> อะ Alex บอกชอบชอบอะไรของเมืองไทย
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างชอบอะไรตะกี้ตะกี้ตลาด
ครับ ชอบคน
ขายของ
ชอบอาหาร ชอบน้ำดื่ม ชอบเพลง ชอบทุกอย่าง
มีเบียร์มีเบียร์มีเบียร์ไทยด้วยนะ
ครับ
ได้ดื่มไหมอะ
ไม่
ไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่ม
เอ้ย <laughs> คนเยอะ
ครับ
เออ เดี๋ยวเราออกมาแล้วเราจะกลับแล้ว
ครับ
เออ